ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ เราเพิ่งได้รับของมาแบบอุ่นๆเลยนะครับ กับ ชุดเกียร์ SRAM GX นะครับ ซึ่ง ครั้งที่เรามีรีวิวแยกสำหรับ SRAM GX Eagle Luna นะครับ ที่เป็น Mechanic นะครับ แต่ที่เราเพิ่งได้มาเนี่ยด้านซ้ายมือผมเนี่ย นะครับ ก็เป็น ชุดอัปเกรด SRAM GX Eagle ที่เป็นไฟฟ้านะครับ ก็เดี๋ยว ผมเลยเอามารีบเอามาเทียบให้ดูกันนะครับ ว่ามีอะไรต่างกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราเทียบเดี๋ยวเรามาเปิดดูในกล่องของไฟฟ้าก่อนเลยนะครับ ก็ถ้าอย่างตัว mechanic เนี่ยกล่องจะมาค่อนข้างใหญ่ แต่ที่เห็นเนี่ยเป็น groupset นะครับ ก็จะมี 3 ชั้นเป็นเหมือนเป็นเก๊ะนะครับ 3 ชั้นก็ มีขาจานนะครับ แล้วก็ตีนผี แล้วก็มือเกียร์ trigger นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ในการตั้งโซ่นะครับ ตั้งตีนผีนะครับ แล้วก็โซ่นะครับ ส่วนชุดอัปเกรดไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีตีนผีนะครับ มือ trigger นะครับ แล้วก็สายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็นี่ฮะที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือ adjust นะครับ ตัวเนี้ยที่ติดกับตีนผีนะครับ เพื่อดูระยะของเฟืองใหญ่สุดนะครับ ซึ่ง ต้องอธิบายก่อนว่า เฟืองใหญ่สุดของ GX Eagle เนี่ย เดิมทีเนี่ยมันแค่ 42 นะครับ แต่ว่า GX Eagle 12 Speed เนี่ยมันเป็นเฟืองใหญ่สุดมัน 52 นะครับ ซึ่งจากเฟืองสุดท้าย 11 เนี่ยโดดไป 50 42 เนี่ยโดดไป 52 เลยเนี่ย การทำงานของตีนผีเนี่ยมันต้องอาศัยความแม่นยำในการติดตั้งนะครับ SRAM เนี่ยเขาก็เลยให้ตัวสีขาวเนี่ย มานะครับ ก็ เนี่ยติดกับ ลูกจ็อกกิ้งตัวบนนะครับเนี่ยฮะระยะมันจะสวมกับลูกจ็อกกิ้งตัวบนนะครับ ประมาณนี้ ให้ระยะของเฟืองเนี่ย มันจะมีรอยเฟืองเลยตรงนี้นะครับ จะมีรอยแบบรอยเฟืองบุ๋มไปเลยในเนี้ย คือเราก็เอารอยเฟืองตัวเนี้ยเทียบกับ ลูกจ็อกกิ้งด้านบนนะครับ แล้วก็ไอตัวซี่ด้านบนเนี้ยไปแนบกับเฟืองนะครับ ให้พอดี มันก็จะได้ระยะที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนจากเฟือง 42 ขึ้นไปเฟือง 52 ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็แม่นยำนะครับ เดี๋ยวเราผมขออนุญาตมาเจาะลึกกับชุดอัปเกรดหน่อยนะครับ ของไฟฟ้านะครับ ก็ไฮไลท์เลยเนี่ย ผมว่าตีนผีนะครับ เดี๋ยวให้ดูเทียบกันนะครับ ตีนผีเนี่ยน้ำหนักเพิ่มมาค่อนข้างพอสมควรนะครับ ซ้ายมือผมเป็นไฟฟ้านะครับ ขวามือผมเป็น mechanic นะครับ เนี่ยฮะดูความยิ่งใหญ่นะครับ ก็อารมณ์ประมาณเหมือนกับ ดูแบบบึกบึนมากเลยนะครับนี่ฮะ เป็นแบบนี้นะครับกลไกก็เปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะครับด้านหลังก็ต่างกันเยอะพอสมควรเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะครับ พวกสปริงสำหรับถีบ ตีนผีเนี่ย ต่างกันไปเลยนะครับตรงเนี้ย ต่างกันไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือ ตัวล็อกไม่ใช่ตัวล็อกครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ ที่ทาง mechanic ไม่มีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ย มันไม่ถ้าใครชินกับหมอบของ SRAM เนี่ย SRAM จะสามารถถอดแบตเตอรี่ได้แบบง่ายๆเลยนะครับแต่ว่า ของเสือภูเขาอย่าง GX เนี่ยเขาทำตัวล็อกแบตเตอรี่มาด้วยนะครับซึ่งถ้าจะถอดแบตเตอรี่เนี่ยต้องไขน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับถอดตัวเกาะของแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับถึงจะปลดแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็ ส่วนเทคโนโลยีอย่างอื่นเนี่ยระบบ ของทาง SRAM เนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับที่นอกจากที่เพิ่มที่เปลี่ยนแปลงเรื่องของสปริงด้านในกับ ตัวโครงสร้างหลักๆนะครับแล้วก็เพิ่มของแบตเตอรี่เข้ามาเนี่ยครับ ก็ส่วนตัวล็อกก็ยังอยู่นะครับหลายคนสงสัยนะครับว่าตัวล็อกเนี้ยไว้ทำอะไรนะครับตัวล็อกเนี้ยจังหวะเราใส่โซ่เนี่ย ต้องบอกว่าตีนผีมันแข็งมากนะครับเนี่ยครับเราจะง้างใส่โซ่เนี่ยมันจะใส่ลำบากนะครับเพราะว่ามันจะ ด้วยความที่ระยะของเฟืองอ่ะมันใหญ่นะครับการทำงานเลนส์ของตีนผีอ่ะมันจะกว้างนะครับการกระดกขึ้นกระดกลงอ่ะเขาเลยต้องทำตัวล็อกเพื่อถ่างนะครับเนี่ยแล้วเราก็กดล็อกนะครับปึ๊บมันก็จะล็อกอยู่งี้แต่ว่าตอนนี้ผมกดไม่ได้นะครับจริงๆมันต้องมือนึงมันต้องงัดอยู่กับ เฟรมรถนะครับประมาณนี้มันจะล็อกแล้วก็ใส่โซ่ได้ง่ายนะครับเนี่ยฮะสำหรับตีนผีนะครับข้อแตกต่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าใครที่ไม่เคยเล่นไฟฟ้า ไม่ใช่ใครผมพูดผิดใครที่เคยเล่นไฟฟ้ามาจะรู้ว่า เจ้าไฟฟ้าของ SRAM เนี่ยมันสามารถซิงก์กับโทรศัพท์ได้นะครับเพื่อเข้าไปปรับแต่งค่าต่างๆได้นะครับ แล้วก็ยังโชว์พวกเรื่องของแบตเตอรี่นะครับกลไกการขึ้นลงนะครับ ก็สามารถเข้าไปปรับได้นะครับสำหรับAS นะครับ AS ก็คือชื่อของไฟฟ้าของ SRAM ถ้าเป็น Shimano จะเป็น Di2 นะครับก็ เดี๋ยวผมไปต่อเลยนะครับตีนผีประมาณนี้ก่อนนะครับ มันเก็บท่าไหนล่ะทีนี้ โอเคนะครับ มือเกียร์นะครับผมขออนุญาตเก็บตัว mechanic ก่อน นี่ครับที่ผมบอกยังมีให้เหมือนกันนะครับนี่ครับ ของ mechanic ก็มีนะครับ มือเกียร์นะครับนี่ครับ ขวามือผมเป็น mechanic ซ้ายมือเป็นไฟฟ้านะครับมันก็จะโล่งๆนะครับแล้วแต่ว่าตัวเนี้ยมือเกียร์เขาจะใช้แบบ กระดุมผ่านกระดุมนะครับก็ใช้เหรียญบิดตรงนี้นะครับการทำงานของ mechanic ก่อนนะครับ mechanic เนี่ยก็จะใช้การกดอย่างนี้ นะครับแล้วก็ ด้านบนกดนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับวางอยู่นี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ มีอันบนกับอันล่างนะครับนี่ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมถึงมีฝั่งเดียวนะครับ SRAM ชุดของ SRAM ภูเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจาน่าใบเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมวางของ mechanic ไว้ก่อนนะครับน่าจะพอจำกันได้เนาะเมื่อกี้มีกดสองก้านนะ ก้านบนกับก้านล่างนะครับแต่ของไฟฟ้าเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันเลยนะครับ นี่ฮะมันจะเป็นแผ่นเดียวกันอย่างนี้ ก็คือพอเราติดตั้งไปเนี่ยแล้วก็กด นิ้วโป้ง กดอย่างนี้กดด้านบนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เหมือนอันนึงกดลงอันนึงกดขึ้นนะครับ เป็นก้านเดียวกันเหมือนอันนึงเรากดลงอย่างนี้ฮะอีกด้านนึงเรา มาดันให้มันขึ้น นะครับอันนี้ลงข้างหลังก็กระดกนะครับพอมากดข้างหลังข้างหน้าก็กระดกนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับมือ trigger นะครับก็ใช้งานผมว่าสะดวกมากเลยนะ คือมันทำมาแบบว่า พอดีนิ้วอ่ะพอดีนิ้วโป้งเราเลยนะครับแล้วก็ยังมีรูปสัญลักษณ์ของ Eagle เป็นการยิงลอยให้มันเหมือนแกะสลักอะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ ใช้ถ่าน CR 2032นะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับก็ยังมีปุ่ม Test เหมือนกับ SRAM AXS ทั่วไปนะครับสามารถกดได้นะครับกดเพื่อให้เปลี่ยนเกียร์นะครับแทนที่เราจะมาใช้มือตรงนี้นะครับ โอเคนะครับก็จะมีจุดบอกไฟด้วยนะครับการทำงานก็ถ้าไฟสีเขียวขึ้นนะครับก็ทำงานนะครับ ก็มาพร้อมกับตัวล็อกเหมือนเดิมนะครับตัวล็อกตรงนี้ครับ ที่ใส่ไว้กับแฮนด์นะครับ สำหรับมือเกียร์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะของ SRAM อันเนี้ย ผมชอบอันนี้ เขาให้หกเหลี่ยมมานะครับไม่ใช่หกเหลี่ยมเขาเรียกว่า เครื่องมืออะครับ เครื่องมือพกพาแบบกำแบบเราถือง่ายมากเลยนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็จะมี หกเหลี่ยมเบอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัวแฉกนะครับ เบอร์ต่างๆ แล้วก็นี่ครับสกรีนโลโก้ SRAM Eagle นะครับ ฝั่งนี้เขียนว่า Eagle นะครับ นี่ประมาณนี้แล้วก็สายชาร์จนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าไฟฟ้าตัวนี้มันเป็นชุดอัปเกรดนะครับ ซึ่ง ขาจานของ Eagle เนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้ แต่นี่ผมหยิบมาจากชุดของ ตัว mechanic นะครับ ก็ใบจานหน้า 32 ฟันนะครับ แล้วก็ลองนึกภาพใบจานหน้า 32 ฟันนะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ย เฟืองใหญ่สุดใน 52 ก็ น่าจะซอยกันแบบ สุดฤทธิ์สุดเดชนะครับนี่ครับ แล้วก็ลายลวดลายสวยงามนะครับ เป็นรูปนกอีเกิลตรงนี้นะครับ แล้วก็ของ mechanic ที่มีมากกว่าก็คือของ groupset ก็คือโซ่นะครับ ซึ่งชุดอัปเกรดเนี่ยไม่ได้ให้มานะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดไฟฟ้านะครับ ก็ตอนนี้ของเข้ามาไม่เยอะนะครับ ถ้าใครสนใจก็ รีบติดต่อเข้ามานะครับสำหรับ SRAM GX Eagle Upgrade Kit AXS นะครับ ก็ ผมว่าน่า จะถูกใจหลายๆคนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองกดเล่นเมื่อกี้ ผมรู้สึกว่ามันใช้งานง่ายนะครับ ตีนผีเองก็ เดี๋ยวขอลองเล่นหน่อยนะครับ ค่อนข้างบึกบึนมากๆนะครับ เดี๋ยวสงสัยต้องชาร์จแบตก่อนนะครับ เพราะว่า เหมือนจะไม่มีแบตเตอรี่อยู่นะครับ เลยไม่ได้ดูการขึ้นลงนะครับ ก็ให้ดูรูปลักษณ์ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่าย insert ให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับชุดอัปเกรดนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดู insert กันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมให้ดูทั้ง mechanic แล้วก็ทั้งไฟฟ้าเลยนะครับ แต่จะเน้นไปที่ไฟฟ้าเนาะคลิปนี้เพราะว่าเราทำ mechanic แยกให้แล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ